ผู้ชายนัดให้มาเจอที่เรือนอินทนินเฮ้ยบรรยากาศได้โรแมนติกมากเลยอะค่ะช้าไม่ได้ละถ้าอีสองตัวมาความลับแตกแน่ ผู้ชายคนนี้ฉันต้องเอาช้อนต้องเอาให้ได้ไปดีกว่า
อืม โถอีชอนมึงคิดหรือว่ากูเพื่อรักมึงสองคนเนี่ยจะไม่รู้ว่ามึงกำลังทำอะไรหรือคิดอะไรอยู่ไม่ทันเลยชอน
ฉันเห็นมันอ่านแชทอยู่นะพี่เจมส์
อืม
มันมาที่เขื่อนคีรีธารนี่แหละโฮมสเตย์อะไรสักอย่างนึงแหละพี่เจมส์
อืม
คนอย่างอีชอนนะนะมันมีไม่กี่เรื่องหรอกอย่านึกนะว่ากูจะรู้ไม่ทัน
มันต้องมาหาผู้ชายนั้นผู้ชายไว้แน่ๆ เวลามีเราแบ่งมันแต่เวลามันมีมันไม่แบ่งเราไป
ตามไปดูที่มันอยู่ตรงไหน
ตัวจริงอ่ะจะหล่อกว่าในรูปนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ วิดูสิคะคุณนายมาเยือนแล้วค่ะนู่นดูเห็นไหมโอ้ยมีร้านอาหารด้วยติดอยู่ชายน้ำด้วยเนาะแล้วก็นู่นนู่นมีร้านกระปงกาแฟรีสงรีสอร์ทอลังการล้านแปดแล้วไม่รู้ว่าเขาลูกไหนอ่ะเป็นของเขาก็ไม่รู้อ่ะฉันอยากได้คุณเป็นสามีจังเลยอ่ะรวยแล้วเว้ย กูจะหลอกกินซะให้หมดรวยแล้วเว้ย ตัวจริงหล่อกว่าอีก ใช่ใช่คุณโมหรือเปล่าคะคุณโม โอ้ยคุณโมเองตัวจริงหล่อมากเลยค่ะคุณโมค่ะคือชอนอยากจะรู้นะคะว่าคุณโมดูแลเจ็ตสกีแล้วก็บาบานาโบ๊ทด้วยเห็นเขาคุยกันคุณโมดูแลหมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้ยคุณโมน่ารักจังเลยอยากเล่นนะคะอยากไปนั่งเจ็ตสกีพาพาชอนไปนะคะ
ได้ครับ
ไอ้โม รักโม ไอ้เจ็ตสกีที่จอดอยู่ตรงนั้นนะคะคือของโมหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โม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  เสร็จกู หลายคันด้วยถ้ากูเป็นเจ้าของแล้วกูจะขายแม่งให้หมดเลยเดี๋ยวก่อน
อีจอน แหมฝันกลางวันมโนโถทิมอีดอกจะเป็นคุณนายนี่มึงคิดดีด้วยก่อนว่าไอ้ที่มึงมาหาเขาเนี่ยเขาเป็นเจ้าของหรือเป็นแค่คนใช้
พี่เจมไม่เคยดูละครเหรอคะเจ้านงเจ้านายเจ้าของธุรกิจใหญ่ๆโตๆน่ะเขาก็ปลอมตัวมาเป็นคนใช้กันทั้งนั้นแหละพี่
นี่เวลามึงว่างดูละครมากไปเวลาเยี่ยม
เอ้าก็ดูเรื่องเดียวกันไม่ใช่เหรอพี่
อีพวกนี้นี่เนาะเหมือนเราจินตนาการไว้เลยอ่ะมันต้องตามมาหลอกหลอนเราตลอดไม่น่าเลยไม่ไม่คิดไม่คิดจะไม่คิดถึงพวกมันไม่คิดไม่คิดไม่คิด
หันมาดิ
กูไม่ได้หรอกกูเลยของจริงเลยสองตัว
ว้ายเฮียนมากค่ะเฮียนค่ะเฮียนค่ะ
ถ้ามึงไม่เชื่อว่าของจริง แน่จริงมึงตบได้แอมหนึ่งว่าของจริงไม่จริง
กูไม่เชื่อ
ไม่เชื่อตบ
อี มันตอบจริงนะพี่เจมส์
หรือว่าเราจินตนาการเกินไป
จินตนาการเฮียอะไรกูแสบยิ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 บเลยเฮีย
ชอนไม่ใช่จินตนาการต้องไปฆ่ากูสิ
พอเถอะเฮีย แสบแล้ว
เฮี้ยนมากเลยค่ะกลาง
จินตนา
ไม่เหี้ยไม่เชื่อเหรอมึงลองดูชอน
วันแสก
อีเหี้ย
มึงจะแคร์ทำไมไม่ใช่เนื้อจริงไม่ได้หนังจริงโทษซิลิโคนล้วนๆเหวี่ยงฉีดอัดไปตลอด
ยอดมึงเริ่มไฟกันวันแล้วละ
ว้ายนี่ไงนี่ไงนี่ไง
อุ้ย อุ้ยความจริงนี่นะไม่ได้จินตนาการ
มาจริงตัวกูนี่นะ
รู้เรื่องนี้หมดแล้วเหรอ
กูอ่านในแชทที่มึงคุยกับผู้ชายไง
เออ
ว่ามึงจะ แรดมาหาเขา
กูก็อ่านเหมือนกันแหละมึงก็มาที่นี่เลยเรือนอินทนินกูก็เลยตามมานี่ไง
อืม
เหยียบไว้และอย่าแพร่งพรายไปบอกใคร ความลับคือความลับและที่สำคัญพวกมึงอ่ะจะได้เป็นเพื่อนคุณนายอย่างกูทั้งหมดเนี่ยเขาไม่รู้กี่ลูกมึงอยู่คนละเขาเลยกูให้มึงอยู่คนละเขา
มึงถ่ายแล้ว
จองเลย
ได
คุณนายอินทนิน
้ คุณ คุณนายอินทนิน
แค่นี้แหละขอจินตนาการอีกนิด พี่เจมส์รถเป็นไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอะ
ทำไมไม่ใช้น้ำมันทูทีดีดีล่ะ เพราะใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
อีสัตว์นี่มันเจ็ตสกีไม่ใช่มอเตอร์ไซค์มึงหลอนหรือเปล่าเนี่ย
ว่าที่คุณนายเจ้าของเรือนอินทนิน สามีขาคือแบบว่าฉันเนี่ยอยากจะนั่งเจ็ตสกีเนี่ยไปดูให้รอบเลยอะค่ะว่าที่เนี่ยมีกี่ไร่อะค่ะคือแบบว่าเมียอยากเห็นนะคะสามีเร็วๆอยากไปดูทุกซอกทุกมุมเลยนะ
Quay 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 quay, sao mới gặp lần đầu mà đầu mình quay quay. Anh ơi anh à, anh có bùa gì mà lại làm em yêu vậy? Baby baby, anh nói từ đầu baby can you say? Mai đi coi ngày, xem cái ngày nào thì nhà mình đóng con vậy. Nếu như một câu nói có thể khiến anh vui, sẽ rút
นี่อีเวนเขาน่าจะขี่บานาน่าโบ๊ทเรือกล้วยอีเหี้ยไม่ใช่หนังโป๊ ขยมอยู่ได้อีสัตว์
คลื่นมันแรง
anh biết thương. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tăng tăng tình tăng tình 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 tăng tăng tăng. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 toan toan tình toan tình hình tình tan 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 tình.
โอ้ยจอนไหนมึงบอกว่ามึงจะให้ผัวมึงเนี่ยพาวนไปดูที่ทางของมึงไงแหมที่ไหนได้พาเรือมาล่มกลางบ่อจะได้มึง
แล้วทำไรอ่ะไม่รู้เลยว่าเพื่อนอ่ะอายุเท่าไหร่แล้วอีดอกโอ้ย
แค่เนี้ยทำเป็นบ่นกันมึงว่าตอนเนี้ยเสี่ยวมั้ง
โอ้ย
เออก็เสียวไว้ชอน
เดี๋ยวคืนเนี้ยกูอ่ะจะเสี่ยวกว่านี้อีก ไอ้คุณหมอคุณหมอคุณหมอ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 
โอ้ยมึงเคยฟังให้ดีอ่ะ
อืม
จะโอ้ยนี่จะโอ้ยฟังดีจะฟังให้ดี
เออคุณน้องค่ะพี่ขอชื่นชมเลยนะคะคุณน้องอะขับแบบหน้าโบ๊ทเนี่ยนะ <laughs> คือแบบทำให้พี่ตื่นเต้นและเสียวมากและสนุกมากเลยอะค่ะ
ครับ อืม
เออคุณน้องเป็นพนักงานที่นี่ใช่ไหมคะได้เงินเดือนเดือนละเท่าไหร่อะค่ะ
ครับ อ๋อได้ได้รายวันครับวันไหนทำไม่ได้ทำงานก็ไม่มีกินครับ
โอ้ยโถน่าสงสารน่าสงสารมากเลยอะเอางี้แล้วกันนะคะพี่จะขอแนะนำตัวพี่เนี่ยว่าที่คือคุณนายเจ้าของเรือนอินทนินเนี่ยค่ะคือเป็นเป็นแฟนของคุณโมอะค่ะเดี๋ยวจะตั้งเงินเดือนให้นะรู้จักคุณโมไหม
น้องโมก็เป็นพนักงานอยู่ที่นี่นะครับคอยดูแลเรื่องความปลอดภัยทางน้ำแล้วก็ดูแลทั่วไปครับ อ่ะอ่ะ <laughs> ผมอ๋อผมเป็นเจ้าของเองครับ
และและและ เป็นเจ้าของ
ครับ
โมเป็นพนักงานนะมึงเห็นไหมเห็นไหมพวกมึงอะนะชอบจินตนาการในสิ่งที่ไม่ดีอ่ะ
อืม อืม อืม
อืม
ชัด
เห็นไหมชัดไหมชัดหรือยังชัด
ชัดไหม
อืม
แจ๋วเลยอีดอกก็เป็นเจ้าของนี่เห็นไหมเห็นไหมแบบในละครที่มึงดูไม่มีเลยอีควาย
เออ อ่ะ เอ้าฉันก็มองแล้วไงว่าพี่คนเนี้ยเขาต้องเป็นเจ้าของต้องเป็นเจ้าของราศีเขาจับนะพี่
ขออีกทีนึง
พูดแต่แล้วนี่กูจินตนาการเหรอ
เอ่อ คุณขา
หา
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว พาชอนนะไปพักก่อนชอนเมื่อยมากเลยอะค่ะ
ลากไปเลยได้ไหมครับ
แล้วแต่คุณไปแล้ว
ครับเชิญเลย
แหมเปลี่ยนโผเร็วเหลือเกินรู้ว่าเป็นเจ้าของเกาะติดแกเลย
เออ แหมแล้วทีเมื่อกี้บอกว่าคนนี้นะคนสวนคนสวนคนขับเรือนู่นนี่นั่นอีดอกพอรู้ความจริงปุ๊บแหมกลับลำทันทีเลยนี่ดอก
นี่
ฮะ
มันไปกับเจ้าของ
แล้วเรา
เราสองคนไอ้โม
คืนนี้กูได้เสียวได้มันได้ โอ้ชอบเอ้ยมากินร้านอะไรกินที่ไหนวะเนี่ย โอ้ตายแล้ว
โอ้ยอีโง่ ทางดีๆมีให้เดินมึงก็ไม่เดินมึงไม่มุดหาเหี้ยอะไรเนี่ยฮะอีควาย
เราต้องการผจญภัยใช่ไหมคะ
ธรรมชาติธรรมชาติครับพี่ชอน โอ้ยปวดหลังเลยเหี้ยเอ้ย
เออเจมมี่แอมมี่ไม่ใช่จะมีไอ้นั่นไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นี่แล้วก็ไอ้เนี่ยนะ ยังมีอาหารด้วยเห็นไหมดูดูแล้วไม่ต้องถามนะว่ามีอะไรบ้าง
ทำไมอ่ะ
พวกมึงนี่โง่
เออแล้วมึงรู้
ต้องให้บอกทุกสิ่งทุกอย่างเลยเวลาไปร้านไหนอะเราอย่าสะเอะพวกมันนอก
อย่าสะเอะสะเลอพวกโง่เพราะมันเองก็ไม่รู้ว่าชื่อว่าอาหารเนี่ยคืออะไรหรอก
อ่ะอันนี้กูมองเลยเนี่ยต้มยำมาม่าต้มยำหยอกกูเห็นแล้วเนี่ย
สปาเกตตี้ต้มยำ
นี่
อะไร
กระดูกเนี่ยมึงใช่ไหมอ่ะกระดูกซี่โครง
เออกูก็เห็นเป็นซี่โครงนี่ชอน
ถูกต้องเนี่ยเนี่ย
ซิก ขาไก่ซอสน้ำแดง
เฮ้ยขนมจีนเขาทำไมดำปีเลยอ่ะขนมจีน
เขาเรียกเส้นไอ้นี่ขนมเปียกปูน
โอ้โห
นี่ไงไอ้ไอ้ที่เลยๆเนี่ยมะมะพร้าว
ดอกเนี่ย
เออเดี๋ยวกู
ขูด
มะพร้าวขูด
ไหว้แล้วไหว้แล้ว ยิ่งพูดยิ่งโง่
เขาเรียกอะไรวะ
ไม่รู้สปาเกตตี้
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้เส้นเปียกปูน
เขาเรียก black สปาเกตตี้
เออ
มึงไปจำใครเข้ามา
เส้นมันดำ
โอ้พี่หนึ่งขาอาหารที่วางอยู่บนโต๊ะเนี่ยอร่อยทุกเมนูเลยค่ะอร่อยทุกจานเลยค่ะพี่หนึ่ง
ครับ ถ้าเกิดลูกค้าชอบแนวนี้นะครับเออสถานที่ที่แนวธรรมชาติแนวเขื่อน แล้วก็มีกิจกรรมทางน้ำก็เรียนเชิญที่เรือนอินทนินได้เลยนะครับตั้งอยู่ที่เขื่อนคีรีธาร ตำบลบ่อเวนอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีครับฝากไปด้วยนะครับ
ถ้าเกิดเราอยากจะเข้าไปดูในรายละเอียดของเรือนอินเทอร์เน็ตในเพจใช้ชื่อเพจอะไรครับ
เออเพจชื่อเรือนอินทนินโฮมสเตย์เลยครับหรือไม่ก็เป็นร้านกาแฟคอฟฟี่แดมอ่าก็เป็นอีกหนึ่งเพจ
อ๋อ อืม
ค่ะ
ครับ
จ้ะ
อืม
ค่ะ
ถ้าลูกค้ายังไม่แน่ใจว่าเปิดหรือปิดยังไงก็สอบถามมาทางเพจ
จัน
ในเพจได้นะคะ
ก่อนก็ได้ครับ
อืมขอบคุณมากนะครับพี่หนึ่งนะครับที่ให้โอกาสและเปิด
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
โอกาสให้กับอรชรจรจัดนะครับ
ง่ายไงครับเรียนเชิญด้วยครับ
ขอบคุณมากค่ะโต๊ะนี้คือฟรี
ด้วยความเต็มใจครับด้วยความเต็มใจ
อ่ะ นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
และกด subscribe ให้กับอรชรจรจัดทางเพจด้วยนะคะกลิ้งกลิ้ง
ครับ